คนสิเบิ่งย้อนหลังนี่ เอาลองถ่ายเบิ่ง ถ่ายความหุง ปรับสีได้บ่ นี่ ปรับนี่ นี่ เออ เอาธรรมชาติดีกว่า เหมือนกัน เอานั้นเป็นสีม่วงๆ เลือกเบิ่ง มันเลือกม่วงดี
อย่างมันม่วง
เออ เออ ลองถ่ายใส่ปุ๊บ มาหุง มาใส่ ต้องใส่ใส่ปุ๊บ ปุ๊บมันนะ ถ่ายไปลีนมันรู้ เอาไปแล้ว เดี๋ยวเราเบิ่งอยู่ เดี๋ยวเราเบิ่งว่า เราก็เบิ่งย้อนหลังเอา เบิ่ง กรีดได้ปะ กรีดโลนี่ได้ละ โอ้ย บ่ฮอดดอก หนักกี่หลาย นี่มันกำลังใหญ่ มันกำลังงามนี่ สวยนะ มันสิได้อยู่วางโลหนึ่ง มันเหลือแต่หมากบ่งามปานใดต้น คันกรีด กรีดตามราคาดีนี่ในห้างในตลาดเขาต้องการนะ มันสิลูกละโล 5 โล 6 อันนี้ก็พันธุ์ฮอลแลนด์คือกันนะนี่ ตัวนี้ พันธุ์ฮอลแลนด์ แต่ว่าลูกมันอยากเป็นปุ่มๆ คือขาหมูนี่ คือขาไก่เนาะ คือน่องไก่นี่ คือน่องไก่มัน ตัวนี้มันสวยๆ ยาวๆ นี่ โอ้ ตัวนั้นมันจะได้โลครึ่ง ตัวนั้น ตัวต้นสามหมากนะ เห็นบ่ ตัวสามหมาก ตัวนี้แล้วสิเศษ นี่นะไปพากินในตู้นะ พอแช่ไว้ในตู้สองหมาก แล้วก็หมากใหญ่ ถ้าบ่ให้มันสั่น มันคือต้องจับแบบนิ่งๆ งามเนาะ เวลา
เออ
เวลาเคลื่อนไหวก็ค่อยก้าว อันนี้ย่างพวบๆ ไปโลดนะห้อย มันก็สร้างภาพปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ภาพสั่น บางเทื่อคนเบิ่งเขาก็สิตาลาย ต้องทำให้กันสั่น มือสมัครเล่นก็แล้วก็สิ มันมี 100 กว่าบาทก็มีทำให้กันสั่นนะ แบบราคาถูกนะ
มันบ่ดี
บ่ดีก็ช่างมัน แต่มันสิมีด้ามจับ มันสิเป็นง่องไว้นี่แหละ
เออ
สิง่องไว้แล้ว มันสิเอียงไปตามอัตโนมัติ มันก็พอใช้ได้ ทีนี้ไม่ อันนี้มันขาตั้ง อ๋อ ยังมาซื้อพี่ดีๆ ค่อย ค่อยใส่เอา เพื่อบ่อยากให้ เวลาคนเขามาชมเขาจังสิบ่ลายตาปานใด อันนี้เพราะว่าสิปักถิ่มนี่สองต้น หมากบ่งาม มาเบิ่งหมากนี่ หันมาเบิ่งหมากพันธุ์แอปเปิ้ล ต้นพันธุ์แอปเปิ้ลนี่
อันนี้เปิ้ล
แอปเปิ้ลได้นี่ นี่มันยังแล้วนี่ นกหนูกินนี่
เออ
ฮะ นกมันจิกกิน แซ่บอร่อย มันกินว่าแม่นอันนั้น ว่าแม่นแจ่วจ่อ มันจิกกิน <laughs> อันนี้ไว้ให้สัตว์สาวาสิ่งกินน่ะนี่ นี่ นี่ หล่นหมดเลย เอามือเอายาเนี่ย ว่าสิเอาแบบนี้ไปตำนะ เขาปลูกไว้ 2 ปี 2 ปี เขาปีที่ 3 แล้วนี่ ปีหมากมันเป็นมาได้ดิ เบิ่งขวัญมันก็ฮู้ เบิ่งขวัญมันก็ฮู้นี่ หมากมันเริ่มมาเป็นแต่พี่ เป็นมาพี่ พี่ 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 ถ้าเป็นพันธุ์หยังอะ บ่จักมัน จักพันธุ์หยัง ว่าฮอลแลนด์อยู่ มันก็เป็นแนวนี้ เป็นปุ่มเป็นงวง โอ้ ต้นสูงๆ โอ้ สุกเลย โอ้ มีหมากใหญ่อยู่เลยล่ะนะ หมากใหญ่ มันสุกเนาะ สุกเหลือง เอาถ่ายทอดสดไว้ในช่องเพจ แล้วมันก็สิบันทึกอยู่ในช่องวิดีโอไว้เนาะ
แม่นติ
ถ้าเฮาบ่ลบบ่หยัง มันสิบันทึกอยู่ในช่องวิดีโอไว้ตลอด มันสิบ่ได้ มันบ่ลบนะ คันมันสิลบแม่
บ่ลบหรอก มันลบมันต้องผูกพวกมันผิดกฎเป็นหยังพุ่น
เออ
ผิดลิขสิทธิ์บ่ เออ ผิดกฎชุมชน
มันมีกำหนดลบอยู่เทื่อน่ะ 30 เดือน เออ 30 วัน
เออ
เฉพาะ เวลาเฮาไลฟ์สดช่องเฟซบุ๊กหรือว่าเพจนั่น ถ้าเฮาบ่ลบ มันก็อยู่หั่นแล้ว คือเขาสิมีเตือนมาว่าใกล้จะกำหนดลบแล้ว ถ้าเฮาบ่ลบ เฮาก็ติ๊กว่าบ่ลบ เก็บไว้ ถ่ายมันเป็นคลิปบันทึกความทรงจำไว้ไปเรื่อยๆ เตือนปีต่อไปแหละ
เออ
1 ปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้ว 3 ปีที่แล้ว คือว่ามันจะรวบรวมมาให้เฮาเบิ่ง 4 ปี ผมว่ามันเตือน 4 ปีก็มีในเฟซบุ๊กอะ 4 ปีที่แล้ว พวกมันสตอรี่ สตอรี่ หรือเฮาโพสต์รูปนั่นนี่ลง นี่เฮาโพสต์ นี่ของแท้นี่
เอ้ย บ่ได้ บ่ได้ <laughs> ชุมชน
โอ้ งาม
เฮ้ย เลย ไปเบิ่งแป๊บเดียว
เออ นี่นะ เอ้ย
เฮ้ย
เขาลิขสิทธิ์เขาบล็อกช่องเลยเนาะ
เออ
เอาของแม่เด้ คือว่าเขาอันนั้น ของแม่บล็อกนะ เพราะว่าเป็นนำเฮาบ่เคลื่อนไหว
เออ
เฟซบุ๊กบ่เคลื่อนไหว บ่โพสต์นั่นบ่โพสต์นี่ลง จะมีแต่แชทซื่อๆ มันก็ เดี๋ยวมันก็จะตัด เปิด มันสิปิดตามมันเห็นใช่ป่ะ แม่นบ่แม่น แต่มันเว้า มันว่ามันอัน มันมีแนวอันผิดลิขสิทธิ์ทางเขานี่ สักอย่างกฎของเขาแหละ เขาเลยเปิดท่ากันมองเห็นนี่ หมากใหญ่นี่ห่อไว้ ห่อไว้เอาทำพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ก็ค่ายมัดไว้อย่างดี ไว้ทำพันธุ์ได้ มาเอาของกันได้บาทนี้ได้ ไว้ทำพันธุ์ ส่งให้ยายปลูก ไอ้นางมันหว่านปลูกแถวสวนนะครับ เพราะว่าปลูกแถวสวน เอาฝุ่นคอกฝุ่นหยังใส่งามเหมือนกันนั่นแหละ โอ้ย มีแต่หมากบางใหญ่นั่น อันนี้หมากปลายมัน จ่งไว้ควรละหมาก ถามจ่งไว้แล้ว อุ้ย เล็บโดนแล้ว จ่งไว้ควรละหมากเนี่ยนี่ เห็นบ่นี่ ถ้ามันมีสองหมาก ถ้ามันออกมาสองแซงในขวด บีออก ขัดเอาลูกเอง เกรดเอมันเด้ ไป ล้างมือ หัวนุกเข้า อันตรายจัง อันนี้เอาอยู่เมื่อกี้ก็ตำหุ่ง
ยัง
เอาบ่
ยังดอก
กกลำทูนเอาอยู่บ่
แซ่บซะบ่
เอามากินเบิ่งเบิ่ง
เคยกินเนาะ
มีมีดเนาะ เรามีดมานำ จะได้นี่ ฮะ เอาเสียมปาดเอาเนาะ โอ้ย มันมีดมานำเลย โอ้ย เห็นคักซะบ่ นี่ สักสองสามตะกร้า เป็นตาอยู่เลย
มันแซ่บบ่วะ บ่เคยกิน
ฮะ
ลองกินเบิ่ง
บ่เคยกินก็ลองเบิ่งเลยเนาะ บ่เคยกินแห่งลอง บอกเขาเจ้าแน่แล้วล่ะ ลำทูน บ่แม่นเผือก บ่แม่นบอนนะ ลำทูนเด้อ ไปกินกับตำบักหุ่ง โอเค พูด สามลำพอเนาะ
พอแล้ว ลำใหญ่
ลองเบิ่ง ไป ไปพอ ไปโอ้โห กินตำบักหุ่งกัน เพจนี่เขาแชร์ไปเฟซบุ๊กได้บ่ บ่ได้แล้วเนาะ
ได้คือกัน ก็เข้าเฟซบุ๊กก็แชร์ในเฟซก็ได้
เอาบ่ได้บันทึกวิดีโอ
นี่
ไลฟ์สดแชร์ได้
หรือก็แชร์ไลฟ์สดก็แชร์ได้แล้ววะ มึงย้อนหลังดิ
อ๋อ แชร์เข้าเฟซบุ๊กให้มันไปทางเฟซบุ๊กอีกช่องหนึ่งอะนะ
เออ เจ้าก็เข้าเฟซบุ๊กเจ้าแล้วก็เขียนหา
หาเพจ
เขียนหาเพจเจ้าของแล้วก็เข้าเบิ่งแล้วก็แชร์ก็ได้คือกัน
อ๋อ นี่เขาจะใช้มันอ่อน สามหัว พอบอก หัวหนึ่ง ปลูกทุกอย่างที่กินได้เขาว่า กินทุกอย่างที่ปลูก โลโก้ชาวสวนเขาว่านั่นน่ะ เอาไปกับตัวเอาตัวนี้ เตะได้ก็สี่หัวนะ เดินต่อ ระวังเหยียบบักพริก มาทางนี้ มาทางนี้ลูก
เออ
หมากกะทิไปกินกับตำบักหุ่งเด้อบาดนี้ ทุกคนเด้อ นี่ลูกน้ำโขง โอเค พอบัด บ๊ายบาย ลงไลฟ์ซะ โอเคเด้อทุกคนเอ้ย ไปแล้วบัดนี้ ได้แล้ว ไป